ตอนนี้ อุ๋งอิ๋งกำลังจะออกมาเช็คซาวด์เด้อพี่น้องเอ้ย
เดินตาดำดำก่อนพูดมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำจึงทำแก่บุตรหมอ สามอย่างนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมดำทุกการในเส้นทางนี้ สักสุนแก้ผ้าแก้มี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ห้านเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ทั้งดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งลางถอยหลังชา ก็ขึ้นว่าพ่อมันสิเมตตาเล็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา
อันนี้แค่ตอนเช็คซาวด์ด้วยจ้ะเนี่ย
ขยับเข้ามาเด้อค่ะมาจองที่ด้านหน้าเวทีใดเด้อค่ะเด้อ พ่อโจออกแล้วค่ะ
อุ๋งอิงมาแล้ว
พ่อโจออกแล้ว พ่ออันนั้นไม่ลงทุนบอก หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ห้าน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พ พ่อ กับพ่อผัวหน้าวง จึงดีใจพร้อมยืนงงหัวหน้าวงนำเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ เข้าไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำก่อนลำชาย บ่ขึ้นว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อนี้ FC นำเขา กราบลงต่ำลงตา เอาให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง ห้าง
ทดสอบระบบเสียงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฝากซ้อมค่ะอาจารย์ ฝากซ้อมค่ะ
โอ้พ่อพ่อแม่แม่มาตะวิน
พี่หมอนอิงนั่งยิ้มให้กำลังใจน้องอยู่ข้างๆตลอด
วันนี้เป็นวันส่งท้ายนะครับ สำหรับงานยิว
มาเด้อค่ะพ่อโจสิขึ้นเวทีอยู่ค่ะ
ขอบคุณไปยังคณะกรรมการนะครับกลุ่มเถ่าโกมาของนะครับอำเภอจตุรัส นะครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเช็คเสียง มันแรงกันไหมมัด ฟอนต์ จี ฟอนต์ โอเค
ว่ามา เด้อ มา เด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญ เอ้ย และบอกกล้าพอดอกเด้อ ขอบคุณเด้อน้ำใจ ที่เชิญน้องไปงาน แต่ง เรื่องสองเฮาเขาสาเหตุ ย่านแสลงงานแต่งอายเจ้าสาวพ่อสิอุ่นคื
เวลาที่นี่คนเต็มข้างเวที
น น้องไม่อยากเกิดเรื่องทิมใจหักยังสุดแสน ฝากแค่สองที่ดองแพง ไม่ผูกแขนข้างใจ เด้
อันนี้แค่ check sound นะจ้า คนก็เยอะขนาดนี้แล้ว
ขอบคุณที่ยังมีน้ำใจ ยังรักอะไร ยังให้บาดเชิญ กับคนหัวใจผูกมันที่ยังเชิญให้ไปร่วมงาน น้องส่งซองชมพู บอกให้รู้ถึงความโอ ลานที่สองพอ รักงานแต่งงานจะหาอยู่ในใจ คิดดอกไอสมัยใจคนไทยคนตำดอกไอสมัยใจคนไทยคนตำมันน่าลงตังมาคำถึงพอยังจะรอมันจอในใจน้องว่าไงมาไม่ใจมาแล้วหัวใจแปลว่าใจเป็นคนใหม่ยามเมื่อแต่ไอสิไปได้บ่น้อ จอบอยู่เป็นเจ้าสาวอยากแต่งของเราแล้วเจ้าสาวคนใหม่ แจกมาเชิญมาแล้วใจเราไปก็คงไม่ไหว น้องกลัวร้องไห้กลางงานฝากแค่ซองไปกินดองแทนไม่ผูกแขนไม่แทนใจมันอยากพาหัวใจพิการไปยืนขาสั่นเพื่อมาเด้อมงคล ขอไปสนคนนี้ไกลคนนี้พ้นคนตาขอไปสนคนนี้ไกลคนนี้พ้นคนตาว่าแต่ไอไปได้แต่ซองฝากพี่น้องไปซอยน้ำเขาหัวอกเขาดาวของความสุขฟังเสียงตุ่มเสียงโหเสียงมวนยามสุขันเพิ่นเอื้อแล้วขันเจ้าส่งมา มาเด้อ มาเด้อมาเด้อขวัญเอ่ยขวัญเจ้าเอ๋ยน้องดวงใจ อยากไปผูกแขนอวยพรอยากเอามือสองเวลาฟ้อนไทยแต่กลัวน้ำตาไหลอดกันไม่ไหว น้ำลายงานบุญ ขอบคุณยังจำจดใดขอบคุณที่ยังจำจดใดมีแค่ใจฉันไปงานแต่งหัวใจแม่นเปิดให้เราอายไปไหนแค่ใจแต่ส่งพี่น้องฝากสองใจอายจากหัวใจละคนไทยฮักเจ้าเอิ้นไป เบาเบา ตั้งใจ ว่า มา เด้อ มาเด้อขวัญ เอ้ย มาเด้อวัน เกิด อาจารย์คะน้องปอยแค้นเดี๋ยวบ่ค่ะมันว่าให้เขา
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ้า
อัน